สำหรับใครที่ไม่เคยล่า AirDrop เลยนะครับผมในชีวิตนี้นะครับผมก็อยากจะให้ลองล่าดูนะครับผมเพื่อจะได้รางวัลใหญ่กับเขาเนาะซึ่งอันนี้ก็เป็น referral zone นะครับผมนี่เป็น linea-park นะที่เขาทำขึ้นมาเนาะ กด sign in นะผ่านได้ทุกอย่างนะครับผมอันนี้ผม sign in ผ่าน MetaMask เนาะ นี่คืออันนึงนะครับที่เป็นโอกาสใหญ่สำหรับตัวท่านเองนะครับผมแล้วก็ AirDrop เบิ่มๆเนาะ AirDrop เบิ่มๆ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ลองดูได้ครับผมใครไม่ชื่นชอบก็ผ่านไปนะครับผมอย่างน้อยที่สุดก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะทำให้คุณนั้นได้พัฒนานะครับผมแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะ Open Quest นะครับผมนี่ Open Quest ปกตินะ Interaction Queue นะครับผมนี่ มันก็จะสอนนู่นนี่นั่นให้เรานะฮะว่านี่คืออะไรนะทำอะไรบ้างได้นะ นู่นนี่นั่นนะฮะซึ่งเอาจริงก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ Click Complete referral link link กด referral สิเสร็จ unlock token ก็จะเป็น referral นะฮะ referral zone นะครับผม copy link อันนี้ก็เข้ามาในลิงก์ได้นะครับผมเพื่อที่จะเอามาเป็น referral ให้ผมนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะฮะนี่ก็เป็น proof of human นะครับผมนี่สำคัญนะครับสำหรับการที่เป็นมนุษย์นะฮะ ถ้าคุณไม่ใช่มนุษย์คุณก็จะไม่สามารถที่จะทำ quest ต่อไปได้นะครับผม ช่างเป็นเรื่องที่โหดร้ายเหลือเกินนะฮะ นี่นะครับผมการเป็นมนุษย์นั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็การเป็นมนุษย์ก็ต้องเสียตังค์นะครับ อย่าลืมไปทำกันนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงส่วนนี้นะ โอเคครับตอนนี้เสร็จปุ๊บแล้วไงต่อล่ะเดี๋ยวเราค่อยอธิบายตรงส่วนนี้นะครับ มันจะค้างๆหน่อย repost นะครับผม อันนี้ผมทำขั้นตอนทั้งหมดให้ดูเลยนะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคุณได้ลองทำเนาะมันจะเป็นรูปแบบที่คุณสามารถทำได้นะครับย้อนกลับมาดูก็ได้เรื่อยๆนะครับผมไม่จำเป็นต้องกังวลนะฮะ มีเวลาทำถึงขนาดไหนนะครับผมก็อยากจะบอกว่าคุณมีเวลาทำประมาณนึงนะครับผมแล้วก็อาจจะต้องเร็วสักนิดนึงนะฮะ อันนี้ bridge fund นะครับผมจากที่ไหนก็ได้นะฮะไป Base นะครับผม bridge chain จากไหนก็ได้อันนี้ผมยังไม่ได้ bridge ดีกว่าอ่าใช่ผมยังไม่ได้ bridge ผมยังไม่ได้ bridge ดุยดุย อันนี้ไม่ได้นะฮะเราก็ต้องกลับไป เพื่อที่จะ bridge นะฮะ สิบ Matic รีวิวสวิต เราเอาไหนก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องเลือกตามผมนะ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าคุณ confirm ปิด คุณทำในสิ่งที่คุณสามารถทำได้เลยนะครับผมก็ทำให้คุณนั้นสามารถที่จะทำได้เร็วขึ้นนะ ไม่ได้บอกว่าส่วนไหนที่ดีที่สุดนะครับสำหรับผมผมจะบอกว่าส่วนไหนที่ทำแล้วมันสะดวกที่สุดเนาะใครที่ไม่เคย ใครที่ไม่เคยที่จะลองทำเลยนะครับผม ลองเริ่มต้นครั้งแรกดูนะฮะลองไปดูคู่มือหนึ่งศูนย์หนึ่งที่ผมเขียนไว้นะครับผมใน YouTube ได้นะครับผมสบายๆนะ โอเค Verify น่าจะได้แล้วนะครับถ้าผมไอ้นี่ไม่ผิด ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะเราก็รอสักอ่าช้ายังไม่ได้ รอก่อนแป๊บหนึ่ง อ๋อไม่ใช่อะไรแค่นี้ เราเน้นทำจริงนะครับผมถ้าคุณรู้สึกช้าคุณก็สามารถเร่งไปกดสองได้นะครับผม Overtime ก็น่าจะประมาณไม่น่าเกินสิบ สิบวิหรอกเนาะ สำหรับใครที่แบบว่าเอ่อ อยากเริ่มต้นทำนะครับผมก็นี่แนะนำเรียบร้อยเสร็จนะครับผม จากนั้นเสร็จปุ๊บนะฮะเขาก็ให้สวิตช์ไปเบสนะครับผม สวิตช์ซะไอ้หนู เอาเดี๋ยวนะ เหรียญยังมาไม่พอยังไม่ยังไม่ถึงเหรอ อ่าเหรียญยังมาไม่ถึงใช่ เหรียญยังมาไม่ถึง รอรอไปก่อน โอเคมาถึงแล้ว รีโหลดกันนิดนึงนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมมันก็จะมินให้เรานะ ซึ่งการมินก็ต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับในการมินนะฮะ ต้อง continue ต่อเลยครับผม โอเค มันก็จะเป็น decentralized trading นะครับผม ซึ่งใจเย็นนะฮะ เรากลับไปจุดเดิมของเราก่อนนะครับ ไป Linea Park ก่อน Linea Park สำคัญนะครับผมในส่วนนี้นะฮะ ก็คือมันจะมี วี พี Zone นะครับผม Linea เอ็กซ์ พี นะครับผม ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับผมเราตัวผมมีอยู่แล้วนะฮะ นี่เป็น Linea อี พี นะครับผม Linea อี พี Redeem ได้นะครับผม Multiply Redeem Redeem ถ้าเรามีเราก็ใส่ตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวนะ แล้วไงต่อ โอเค แม่งค้างอย่างเงี้ยเวยเลย คือถ้าค้างอย่าไปกังวลนะฮะ แม่งค้าง แม่งค้างจริงครับ แม่งค้างแบบจริงจังด้วยนะครับผม ไม่มีอะไรมากฮะ กดไป Quiz นะครับผม Linea Park you can referral zone นะครับผม คุณสามารถ referral ได้หมดเลยนะฮะ กดไป กดสิลูก กด ช้าฮะ ช้า ในช่วงเวลานี้นะครับผม เราสามารถที่จะทำส่วนอื่นเพิ่มเติมไปด้วยได้นะฮะ ถ้าแบบว่าคุณอยากรีบร้อนนะครับผม Open Uniswap นะฮะ Verify มันช้าจริงนะฮะ บอกไว้ก่อน มันช้าจริงๆนะ มันไม่ได้ช้าเล่นๆนะฮะ Follow นะครับผม Linea นะฮะ ทำตามที่เขาบอกถึงต่อให้เรา follow แล้วจริงๆนะครับผม เราก็ต้องทำตามที่เขาบอกนะฮะ เพื่อความรวดเร็วนะครับผม นี่เป็น quest แรกนะครับผม คุณสามารถทำ quest ทั้งหมดได้นะครับผม อย่างรวดเร็วนะฮะ อย่างที่คุณสามารถทำได้นะฮะ เรียบร้อยฮะ quest แรกเสร็จแล้ว รอแป๊บนึงนะครับผม อี พี ไม่มีฮะ ใช่ครับ ถูกต้องครับ กระจอกมากนะครับสัตว์มา quest สองต่อนะครับผม Create a Brewery a Barrels นะฮะ เขาบอกว่าไปทำ quest ซะไอเวนนะครับผม นี่ก็เป็น quest อีกอันหนึ่งนะครับผมที่คุณสามารถทำได้ อันนี้ผมตัดไว้ก่อน เดี๋ยวจะงงนะฮะ เราจะเปิดหลายอันเกินนะเรางงนะฮะ ชีวิตดูสับสนเหลือเกินนะฮะ นี่ผมทำ quest เสร็จแล้ว ผมต้องไป quest ต่อไปสิ ไม่ใช่ผมรอ quest อะไร อย่าลืม complete นะครับผม ไม่งั้นคุณจะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้ อ่า อย่าลืมดูฮะ Linea คืออะไร Linea Park คืออะไร คุณรู้จัก Linea Park หน่อยไหมโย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 ยี่สิบกุมภานี้ เริ่มเต็มตอนเนมต่อยที่ตะกุนตรงตองเต็มประเข่งตะข้องในประเทศในประเทศ นี่คือเกมเว็บสาม gaming ที่จะเกิด adventure ขึ้นมา มีหก เดมโซน มีหก week สัปดาห์ และสี่สิบเกมที่มากมาย มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ โยโยโย what's up man what's up man โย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  โอ้เย่ เย่ เย่เย่ จบแล้วฮะ ไม่มีอะไรมาก หก สัปดาห์ เจ็ด Dem Zone และ สี่สิบ เกมนะครับผมก็สามารถมาเล่นได้นะฮะ แล้วก็มี เอ็กซ์ พี มากมายมหาศาลดุยๆนะครับผม พร้อมทั้ง วี ไอ พี Lounge นะครับผม แล้วก็ Referral Center นะครับผมสำหรับใครที่มี แอล เอ็กซ์ พี นะครับ มาใช้ตรงส่วนนี้เป็นโอกาสของคุณเองได้นะครับผมใน Final Week นะครับ Reverse นะครับผม อย่าลืมสำคัญนะฮะ Proof of Human นะครับผม อย่าลืมสำคัญนะครับผม อย่าลืมนะฮะไอ้นี่สำคัญมากๆนะครับ Proof of Humanity นะครับผม ถ้าคุณไม่ทำตรงส่วนนี้นะครับผม คุณได้เรียบร้อยแน่ๆนะฮะ ก็กูเรียบร้อยแล้วไง มึงก็ยังวนอยู่ให้กูเนี่ย กูจะเป็นอะไรเนี่ย กูก็ you have complete complete แล้วเนี่ย แล้วก็ตอบสองคำถามนะครับผม referral all days นี่เรียบร้อย all above เรียบร้อย จบฮะ ง่ายๆมากครับคำถาม สิ่งสำคัญนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ ทำ layer zero นะครับผม layer three นะครับผมแม่งเอ้ยแม่งมี layer หลายตัวจังวะ ขนาดผมเองผมยังจำไม่ได้เลยนะครับผมฮ่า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 ขออภัยด้วย ช้าว่ะ หนืดด้วยนะ ต้องบอกนะครับผม layer three นี้อัลฟามากนะฮะอัลฟาแบบไม่อัลฟาธรรมดาโคตรอัลฟาเลยนะฮะ แต่แม่งช้าว่ะ แม่งช้าเกินไปหน่อย โอเคเรียบร้อย complete สอง เอาจริงนะครับผมอันนี้มันค่อนข้างง่ายนะแบบใครที่แบบลองเริ่มทำนะครับผมผมพูดตรงนะไม่มีอะไรยากเลยนะฮะ คือ complete request ต้องทำ quest ก่อนหน้านี้ให้เรียบร้อยก่อนนะถึงจะเข้ามาต่อได้นี่ก็จะบอกชัดเจนนะฮะ คือจริงๆเรา ถามว่าเราต้องทำครบสี่อันไหมใช่ครับต้องทำครบสี่อันไม่งั้นไปต่อไม่ได้นะฮะ traditional นู่นนี่นั่นนะครับผม key take away ก็คือมันก็บอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับผมซึ่ง ผมรู้แล้วนะฮะผมก็เลยแบบ ผมก็เลยแบบอ่า โอเคละผมรู้แล้วผมจะต้องอ่านต่อเพื่ออะไรนะครับผม สำหรับใครที่ไม่ทราบจริงมันสามารถเรียนรู้ได้นะรายละเอียดดีค่อนข้างดีมากนะครับผมเป็นเกมที่ค่อนข้าง work เลยนะฮะต้องบอกก่อน โอ้ยแม่งช้าตรงนี้แหละ มันช้าตรงนี้แหละครับ ช่วงเวลานี้ผมก็อ่านการ์ตูนรอไปก่อนนะครับผม อาจจะต้องกดหลายๆครั้งนิดนึงนะครับผมคนทำมันเยอะนะครับพอคนทำมันเยอะนะครับผมมันก็กลายเป็นว่าระบบมันช้านะครับผม คนทำมันเยอะระบบก็ช้านะครับ ถามว่ามันแจกเยอะไหมผมบอกตรงว่าไม่ได้แจกเยอะนะฮะอย่าไปคิดว่ามันแจกเยอะนะครับผมแต่มันเป็นเหมือนกับพูฟตัวเองอีกตัวอีกทีนะครับผม จากตัวนี้นะ ก็คิดว่าน่าจะได้หลักหมื่นอยู่นะครับผมได้หลักหมื่นอยู่ โอ้ยสมิธแม่งวองได้ไงวะน่าเบื่อ complete โอเคเรียบร้อยกว่าจะเสร็จกูแต่ละอย่าง ใช้เวลาทำนิดนึงนะครับผมถ้าคุณแบบ เป็นคนที่ เอ่อเบื่อเรื่องการใช้เวลานะฮะ ก็อดทนทำหน่อยแล้วกันนะจ้างคนทำก็ได้ไปนะจบๆไป เอ้ย จ้างคนทำไปจบๆไป เราเรียบร้อย complete แล้วนะไป quest ต่อไป ผมบอกเลยนะผมอย่ายอมแพ้กับการทำ quest นะฮะถ้าคุณยอมแพ้กับการทำ quest แม้แต่นิดเดียวเนี่ยคุณก็จะหมดโอกาสในการที่จะทำ quest ต่อไปนะครับผม ดุยดุย โอเค มันก็จะบอกอธิบายนะ MetaMask นะเพื่อนู่นนี่นั่นนะฮะ มีวิดีโอนะครับผมเพื่อที่จะป้องกันการ snap นะครับผมที่จะทำให้คุณนั้นปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผม layer นี้มีความปลอดภัยยังไง extra layer นี้มีความปลอดภัยยังไงก็จะบอกไว้นะครับผม เอาต้องดูก่อนด้วยเหรอเนี่ย MetaMask Walk and Normal ก็เป็นสิ่งเทียมอันนึงนะที่ช่วยให้คุณนั้นปลอดภัยมากขึ้นนะฮะ แม่งค้างอย่างเงี้ยกูเบื่อเบื่อจริงเลย อันนี้มันจะล็อกนะครับผมภายในระยะเวลานะ ที่ เอ่อ เท่าที่เห็นเนาะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง unlock extension app Linear Voyage โอ้ย ชีวิตหนอชีวิต ไม่ได้ทำยากทำเย็นอะไรเลย แม่งช้าอะไรวะเนี่ย เอาจริงนะ Layer Zero เนี่ยแม่งข้อเสียคือนี่แหละ อะไร something with more วะคืออะไรวะ แม่งช้าว่ะ เอาพักไปก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าแล้วกัน